สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
นายอรุณแก้วกิติคุณ ทูตพิเศษชาวลาว ผู้ทำหน้าที่เป็นทูตด้านกิจการเมียนมาของสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน ได้เดินทางมาเยือนเมียนมา และได้เข้าพบมินอองไลน์ผู้นำรัฐบาลทหารที่กรุงเนปิดอร์ โดยทั้งสองได้หารือกันถึงความพยายามของรัฐบาลในการรับรองสันติภาพและเสถียรภาพของประเทศและประชาชน ตามการรายงานระบุว่าการพบปะดังกล่าวได้มีขึ้นก่อนการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนในปลายเดือนที่ประเทศลาวซึ่งเป็นประธานสมาคมในปีนี้ ความขัดแย้งระหว่างชาติสมาชิกอาเซียนในประเด็นเมียนมารุนแรงขึ้นเมื่อปีที่แล้วจากการตัดสินใจของรัฐบาลไทยในการเชิญรัฐมนตรีต่างประเทศของรัฐบาลเผด็จการทหารมาร่วมประชุมหารือนอกรอบ ซึ่งความขัดแย้งยืดเยื้อนี้ตามฉันทามติห้าประการที่เคยตกลงร่วมกันไว้ไม่เคยได้รับความร่วมมือในการปฏิบัติจริงจากรัฐบาลทหารจนที่ประชุมได้ทำการคว่ำบาตรเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากเมียนมาโดยมีอินโดนีเซีย มาเลเซีย และสิงคโปร์ซึ่งเป็นประเทศกลุ่มสมาชิกที่ต่อต้านได้ปฏิเสธการประชุมใดๆร่วมกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากเมียนมามาโดยตลอด